สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนครับ เอฟ ซี หน้าช่องของโค้ชปื๊ดชี้เป้าครับทุกๆช่องทางครับวันนี้เรามีนัดเช่นเคยเป็นประจำครับหนึ่งคู่ตัวเดียวโดดๆครับวันนี้ครับพาไปในค่ำคืนของวันเสาร์ฟุตบอลเยอะมากมายเลยแล้วก็ฝากครับก่อนอื่นครับฝากแนวทางในบ้านสีเขียวของโค้ชปื๊ดด้วยนะครับเข้าฟรีไม่มีเงื่อนไขคราวนั้นก็รอจัดแบบสวยจัดๆจุกๆแน่นอนนะครับมีครบทุกรูปแบบครับก็เรียนเชิญครับเข้าฟรีศูนย์บาทไม่ต้องสมัครเว็บไซต์ด้วยการฝากเครดิตนะครับก็เรียนเชิญนะครับในนั้นก็ผลงานในกลุ่มก็ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลงานบวกๆด้วยนะครับเป็นแบบนั้นวันนี้หนึ่งคู่ชูชื่นพามาดูกันเลยครับโค้ชปื๊ดพามาดูในศึกของกันโซเซเรียอาอิตาลีครับพี่เพื่อนในรอบคิกออฟกันเวลาห้าทุ่มครับในคู่การเล่นเปิดบ้านของอาตาลันตาทีมอันดับสิบสามครับพวกเขารับการมาเยือนของเจนัวทีมอันดับสิบเจ็ดเลยนะครับคู่นี้ก็คิกออฟกันเวลาห้าทุ่มนะ ผลงานของอาตาลันตานะครับผลงานเกมล่าสุดครับบุกไปชนะในเกม ยู ซี แอล ครับซาตาโดเน็ตไปได้ สามศูนย์ ครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเล่นในลีกครับบุกไปเสมอเพียงแค่เสมอโบโลญญาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนผลงานทางด้านของ ผลงานทางด้านของเจนัวเจนัวครับย่ำแย่เหลือเกินครับเปิดบ้านแพ้คารังให้กับทางด้านยูเวนตุสไปศูนย์ประตูต่อสามนะครับก็เป็นแบบนั้นนะครับและในเครื่องเรื่องของจากสี่เกมแล้วยังไม่ชนะใครเลยครับผลงานแย่สุดๆไปเลยผิดกับทางด้านของอตาลันต้าแหละถ้าพูดถึงข้ามไปดู head to head ในการพบเจอกันนะครับ head to head ในการเจอกันในฤดูกาลที่ผ่านมาสองเกมล่าสุดอตาลันต้าบุกชนะได้ไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับและก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านของอตาลันต้าอตาลันต้าก็จะเอาชนะได้สองประตูต่อศูนย์นะครับก็เป็นแบบนั้นนะครับกลุ่มกำลังหลักๆในวันนี้มีใครกันบ้างครับทางฝั่งของอตาลันต้าและเจนัวนะครับ ทางด้านของอตาลันต้านะครับมีใครกันบ้างเอ่ยนะครับอตาลันต้าก็มาในระบบตัวเจ็บก็ค่อนข้างเยอะนะครับทางด้านของ ที่สำคัญเลยกองหน้าอย่างจารูก้าสกามาก้านั้นก็ยังเจ็บอยู่นะครับแล้วก็มีกองกลางมาโก้เบลเซนินี่นะครับกองหลังจอนะครับจอโจสกันวินี่แล้วก็ราฟาเอลโดลอยและก็อีชักไอแล้วก็มันเจ็บเยอะนะครับตัวนี้ทางฝั่งของตาลันต้าแต่ก็ขุมกำลังหลักๆก็ยังอยู่ก็ยังโอเคนะครับในส่วนของแผงเกมรุกมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แหละวันนี้นะครับก็พวกทางด้านของ อาเตโมราลุกอาเดโมราลุกแมนนะครับชานเดอเคเตเลเร่นะครับมาเตโอเรเตกีก็ยังอยู่นะก็ยังแน่นปึกอยู่พอสมควรครับส่วนทางฝั่งของทางฝั่งของเจนัวเองนะครับก็มีตัวเจ็บเยอะแหละนะครับ เจนัวก็จะเป็นพวกทางด้าน วันนี้ที่เหลือก็ตัวหลักๆก็มีทางด้านของเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ ทางด้านของ อารอนมาตินเนี่ยวิตินยาแล้วก็อันเดียปีนามอสตินะครับลงลาดตาข่ายในค่ำคืนนี้นะครับแม่ผมมองดูแล้วครับสื่อต่างประเทศครับคู่นี้มองให้ทางด้านของก่อนเกมนะอาตาลันต้าดูดีกว่าที่หนึ่งเสาไฟฟ้านะครับราคาพูน หนึ่งจุดสี่ กว่านะครับ หนึ่งจุดสี่เจ็ดสี่แปดห้าศูนย์ ซึ่งตรงตามเทคนิคคนปืนผู้เสมอธรรมดา สี่จุดสาม ใน สี่จุดศูนย์ศูนย์ ในขั้นต่ำวันนี้สนับสนุนเหลือเกินครับหลายต่อหลายร้านค้าขยับไป สี่จุดสาม สี่จุดห้า วันนี้มองแล้วไม่น่ามีปัญหาครับและฟอร์มช่วงหลังๆนอกบ้านทางด้านของเจนัวก็ดูไม่ค่อยดีด้วยแล้วเกมล่าสุดเองครับไม่ชนะใครมา สามสี่ เกมติดแล้วทางด้านเจนัวมองแล้วไม่น่ามีปัญหาครับ นะครับชี้ชัดวันนี้เล่นในบ้านด้วยค่อนข้างดูดีแข็งแกร่งครับกำลังใจมาเต็มขอมองไปทางฝั่งทีมแก่งหญิงชราทางด้านของอาตาลันตาครับและแน่นอนครับผมเชียร์ไปทางฝั่งของอาตาลันตาครับฝากไว้ด้วยครับพี่ๆเพื่อนหนึ่งคู่วันนี้ห้าทุ่มอาตาลันตาครับส่วนท่านใดครับอยากได้แนวทางที่มีมากกว่านี้ครับพี่ๆเพื่อนขอเพียงพี่ๆเพื่อนเปิดใจครับและตามเข้ามารับได้ในบ้านสีเขียวเข้าฟรีครับไม่ต้องสมัครเว็บไซต์ด้วยการฝากเครดิตหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยนั้นต้องรอแบบสวยจัดๆแน่นอนครับเราอยู่กันครับไม่มีไม่มีเงียบเหงาแน่นอนเฮฮาครับยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งวันพวกเราอยู่ไม่ต่ำกว่า สิบหก สิบเจ็ด ชั่วโมงแน่นอนครับแล้วที่สำคัญครับแนวทางในบ้านสีเขียวบอลมันบวกครับและขอให้โชคดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ